วันนี้เรามาอยู่กันใน map Hero Battleground นะครับ ก็ตัวละครที่ยืนอยู่ตรงหน้าของท่านผู้ชมนั่นก็คือเจ้าเดกุ เดี๋ยวเราจะมาใช้พลังของเจ้าเดกุนะครับ ซัดคนใน map อันแน่ เอาคนนี้เขาจะต่อยกับไอ้นี่นะกับหุ่น มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมซัดกับคนเลยกัน เฮ้ย ต่อยกับหุ่นไม่สะใจมาต่อยกับพี่ดีกว่าน้อง เปิดก่อนได้เปรียบ หรือจะเสียเปรียบก็ไม่รู้ หืดแบม ไม่โดน ฮึบ หลบ โอเค เปิดอย่างไวครับนาทีนี้คลิป เฮ้ย ยังซัดหุ่นไม่เลิกอีก มาต่อยกันเราดีกว่าพ่อหนุ่มชุดขาว นี่ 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 ยิงไป มา สนใจเราได้หรือยัง ดูทรงแล้วเขาจะไม่เล่นกับผมนะท่านผู้ชม ดังนั้นผมไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า นี่ไซตามะมาจากไหนเนี่ย ผิดเรื่องแล้วเพื่อน เขาปิวไปก่อน โอ้ ยิงเข้าไปครับ ปิวไป บางอาจมาถีบหน้าเดกุ นี่แน่ ผมก็ซัดรัว ซัดรัว ไม่โดน โอ้เขาหลบไปได้ ม้วนม้วน โอ้ โอ้โดนจับทุ่มครับ โอ้โห มี frame rate ตกนิดๆ <laughs> มันอลังการ อุ๊ย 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 มาสิ ไซตามะ ฮึบ ซัด ซัดเข้าให้ one for all all for one ฮึบ ม้วน ฮึบ โอ้โห ไม่โดนสักที มาสิ ยิง แบม ไม่โดนอีก นี่ไง พี่อยู่นี่น้อง โอ้เขาหลบ เขาหลบออก สะกิดมานิดเดียวไม่เป็นไร ไม่เจ็บ คันๆ บึ้ม เฮ้ย ทำไมไม่โดน ผมละงงใจจริงๆ ตึงมือนะคนนี้ อันแน่ ไม่โดน ฮึบ เข้าไปครับ นาทีนี้ ปั๊บ เคาะ ม้วนม้วนม้วน แล้วเราก็ต่อยรัว โดน เอ้าทำ <laughs> skill ผมหลุด หันมาข้างหลัง นี่ไง รับไปหนึ่งหมัดครับ อันแน่ พี่ออกมาแล้วไอ้น้อง ฮึบ การเข้าอย่างเดียวนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ดี โอ้ ม้วน แย่แล้วครับท่านผู้ชม เขาเปิด ulti เขาเปิด ulti ซึ่งแน่นอนเป้าหมายที่เขาล็อกไว้ก็คือผม มาแล้ว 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 เอาเข้ามาแล้ว เอาเข้ามาแล้วครับ เอาเข้ามาแล้ว เราจะไม่ยอม ฮึบ ต่อยเขาเปิด ulti เราก็จะไม่หนี เพราะเราคือลูกผู้ชาย runner งั้นเหรอ ฉันไม่ได้หนี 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 อย่ามาหาว่าฉัน runner ต่อให้แกมี ulti แล้วไงล่ะ มาสิ ไม่โดน ไม่โดนนะ อยู่นี่ต่างหาก runner อย่างนั้นเหรอ ว่าคนอื่น runner อย่างนั้นเหรอ ฮึบ อยู่นี่ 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 <laughs> เปิด ulti แล้วไงล่ะ เปิด ulti แล้ว แล้วยังไงอะไซตามะ เขาไปไหนแล้ว เขายืนมึนๆอยู่นู่นนะอยู่นี่เว้ยไม่ได้ runner ไม่เคยหนีแค่ตั้งหลักเฉยๆถ้าไม่ตายแกน่ะไม่ได้ใช้กับฉันเลยเข้าใจไหมปิวไปนู่นสิ อุ๊ย ยิง ยิงปิวไปซะเขาเลือดแดงเขาเลือดส้มแล้วเขาเลือดส้มแล้ว โอ้อย่ามีคนมาล้าหรือมาแจมมันเป็นเรื่องระหว่างลูกผู้ชาย ฮึบ มาสิ มาสิ โอ้มีคนมาลาดผมเตะไซตามะปิวไปแล้วเขามาลาดผมโอ้โหอุตส่าห์จะได้ฆ่าแล้วลบคำสบประมาทว่าผมเป็น runner ไอคนนี้เอา แบมก็ให้มาดิ มาดิฮึบ อยู่นี่ ต่อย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 แล้วก็ยิงบึ้ม บึ้มฮ่าฮ่าฮ่าคิดจะสู้กับเดกุอย่างนั้นเหรอ มาสิอันแน่ต่อยลมต่อยลมฮึบ โอ๊ย ซัดไป เอ้า ทำไม ตัวเขาลอยกลางอากาศ <laughs> บั๊กอย่างนั้นเหรอเอ้าบั๊กจริงด้วยแล้วเขาก็ยืนนิ่งสู้ไม่ได้แล้วยืนนิ่งเลยสิ เอ้าไอคนนี้มาจากไหน อ้าวเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว ซัดสองตัวรวดเรียบร้อยครับคนนี้เขาเอา ถีบหน้าเขาให้มาดิ รู้จักเดกุไหมรู้จักอ้อ แกจะเก่งกว่าเจ้าของพลังไม่ได้ มานี่ ต่อยต่อยอ้า ไอคนนี้ ฮึบ ยิง ต่อยไปซะฮึบ ถีบหน้าเขาให้ แบม ปิวไปแล้ว อุ๊ย ใครมันมายุ่งอีก ทีละคนทีละคน โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะ อดทนไว้ครับอดทนไว้ สู้กับอีกคนอีกคนมายุ่งตลอดเลยมานี่ โอ้ย เขาปิวเขาปิวออกไป ทำให้คอมโบเราพลาดโอ้ เหนื่อยนะ เหนื่อยนะเชยอย่างนี้เหนื่อยนะ มาดิเอ้ามานี่ พี่กลับมาแล้ว ซัดพี่ปิว พี่ก็โอ้ พี่ก็เหมือนบูมแมลงอะน้องต่อยพี่ปิวพี่ก็เข้าไปหาน้องใหม่ เอ้าโอ้กระตูไอคนนี้ไม่ธรรมดา หืดแปม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาดิฮึบ เฮ้ยไม่โดน ม้วนตัวร้อยตลบฟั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 บไม่โดนอีกถีบหน้าเขาให้ไม่โดนอีกโอ้วืดขยันวืด มานี่ฮึบ เป็นไงล่ะเหิด ปิวไปซะฮึบม้วนตัววู้ ยิงไปต่อให้กัน โดดถีบหน้าปั๊บปั๊บเวิร์ดบึ้ม เรียบร้อยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วหนีไปไหน มานี่ ผมมีอันติแต่ผมยังไม่เปิดโอ้ จะหนีไปไหน เรียบร้อยครับนาทีนี้ เขาเด้งออก ยิงด้วยท่านี้ไก่ตายแล้ว วู้เอ้า เหมือนผมยิ่งหิวคิวผมยิ่งโดนเขา ดันออกอย่างไม่รู้ อ้าว ยามจะตายก็ตายด้วยหมัดธรรมดา เหมือนคนเดิมเขาอยากจะแก้มือมาดิ มาดิน้อง มาดิน้องฮึบ เอ้า เดี๋ยวพี่จะให้น้องได้เจอชุดใหญ่ฝ่ายกระพริบ เพราะว่าพี่ จะทำสิ่งนี้ one for all แบบ 100% มานี่จะไปไหนฮึบ กระโดดถีบโดนใครไม่รู้ ฮึบ เตะไข่เขาให้ อยากล้างแค้นอย่างนั้นเหรออยากล้างมือล้างหน้าล้างตาเจอของ จริงหน่อยเป็นไงรับไป หมัดแห่งคุณธรรม เพลงดังเหลือเกิน ตายไหมยังไม่ตายครับยังไม่ตายยังไม่ตายต้องเอาอีก ต้อง อุ้ยผมก็โดดถีบเลย มาสิไปไหน ตายยัง ฮึบ อุ้ยเลยอีกเขาใกล้ตายแล้ว มานี่ ถึงเขาจะไม่ตายด้วยถ้าไม่ตายเราแต่เขาก็ต้องตายด้วยท่าธรรมดาก็ได้ อุ้ย <laughs> จะได้ต่อยเขาอยู่แล้วโอ๊ย โอ้เขาเอาถังขยะฟาดหัว มาดิ แบะเข้าให้ เรียบร้อย ตายครับ คิดจะมา แก้มือก็เหมือนเดิมเอาแล้วครับผมท่านผู้ชมสำหรับแมป My Hero Academia ผมก็ พอไว้แค่นี้กันแล้วกันแหมสนุกนะ <laughs> ต่อยกันนัวเล่นซะเฟรมตกเครื่องกระตุกกันเลยทีเดียวเชียวภาพสวยจัดก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย